สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมความสวยงามของซิ่นหมักโคลนสุโขทัยนะคะ ผ้านุ่มๆพลิ้วๆมาใหม่ สีสวยๆ ใครอยู่ใกล้มาชมที่ร้านกันได้นะคะ ร้านเราตั้งอยู่ที่อำเภอศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัยค่ะ ที่เห็นในคลิปนี้ ราคา 2,200 บาท อัดกาวทุกผืนเลยนะคะ ส่งฟรีทั่วประเทศค่ะ